สวัสดีทั้งเก้าร้อยหกสิบแปดท่านนะคะอืม มาว่าว่าพวก พวกมึงอ่ะพวกมึงน่ะ เออนะ อ่าจะไปจะไป ต่อล้อต่อเถียงกับเขาทำไมเขาเป็นถึงทนายความนะแล้วกูน่ะเออ อะไรนะการันตีล้านเปอร์เซนต์ว่าพวกมึงจะไม่ได้โฉนด อืมมึงยอมปิดช่องกับกูไหมนี่คือคำพูดของมึงนะเออนี่คือคำพูดของมึงนะมึงบอกว่ามึงยอมปิดช่องกับกูไหมถ้าพวกมึงได้โฉนดกูยอมปิดช่องมึงพูดอย่างนี้เลยนะเออนะมึงจำคำพูดมึงด้วยนะอืมมึงจำคำว่ามึงนำเด้อบักหำเด้อ นะ แล้วเรื่องของกูมึงสิมายุ่งหยังกูสิต่อล้อต่อเถียงกับเขามันสิเป็นหยังเขาเป็นทนายแล้วเป็นหยังล่ะ เขาเป็นทนายแล้วเป็นไร เออ ทำไมกูแตะต้องไม่ได้เหรอกูจะไปเถียงเขาไม่ได้เหรอเขารู้กฎหมายยิ่งกว่าพวกมึงนู่นนี่นั่นเออจังสันจังสิมาทำเป็นเป็นห่วงกูบ่ต้องห่วงจ้ากูบ่ได้ร้องขอไผจ้าอืมกูบอกแล้วไผบ่เกี่ยวอย่ามายุ่ง เรื่องนี้ใครไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งกูบอกแล้วนะอืม มามา เขาเรียกว่ามาวินิจฉัยวินิจฉัยไว้ให้แล้วจึงได้กะแพ้เขาอืมจึงได้ก็บ่ได้โฉนดเดี๋ยวที่ดินก็สิถูกยึดถูกอันป่าสงวนยึดไปเป็นป่าชุมชนจังชันจังซีอืม มามีนิสัยมาตัดสินให้แล้วจ้านะมึงรอดูนะบังหำ อืมนะ มึงเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนก่อนที่จะมายุ่งกับพวกกู นะ มึงเอาชีวิตโตมึงให้รอดก่อนเออ แต่ละมือแต่ละมือมึงเฮ็ดหยัง อาชีพมึงมีหยังอาชีพมึงก็มีแต่ YouTube นี่ล่ะ นะเวลาไลฟ์สดนะอย่าแดกมากเล่านะเออนะเวลาพูดแล้วมันมันเอาคืนไม่ได้ เออนะเวลาเมาแล้วพูดอะไรไปอ่ะอืมมันเอาคืนไม่ได้ มันก็จะจะพลาดพลั้งเหมือนที่ผ่านมาอืมกูสิบอกให้นะอืม มีแผนหลายค่ะแผนเยอะ อืมนะพวกมึงไม่รู้แบบหรอกว่ากูกำลังทำเพื่อใครเออกูทำเพื่อพวกมึงนะดิ <laughs> หรอ <laughs> กูว่ามึงเฮ็ดเพื่อตัวมึงเองเออกูกูน่ะรู้ว่ามึงน่ะทำเพื่อตัวมึงเองแล้วมึงไม่ต้องมาอ้างว่าทำเพื่อว่าทำเพื่อกูเพื่อพวกกูเพื่อ ลุงช่างอืมทำเป็นอ้อมอ้อมเอ็มเอ็มมาอยู่เอออยากดึง เอฟ ซี ไว้อะนะนะอืมว่าที่ทำทุกวันเนี้ยที่ไปยอมอ่อนยอมยอมอ่อนยอมมาจ่ายเงินเขาน่ะเออก็เพราะว่ามีแผนซ้อนแผนค่ะอืมแผนซ้อนแผนมึงคืออหย่างคะเออมันบอกว่านะ แผนซ้อนแผนมันน่ะคือการที่จ่ายเงินไปแล้วแล้วทีนี้ก็จะยั่วให้เขาน่ะฟ้องอีกทีหนึ่งอืมฟ้องอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตอนด่ากันน่ะเออเขาอะเขาก็บอกว่าเขาถอดหัวโขนเป็นยูทูบเบอร์นู่นนี่นั่นพอด่ากันเสร็จเขาจะอยู่ในฐานะอะไรฐานะทนายใช่ไหมเออเป็นการกลั่นแกล้งเขานู่นนี่นั่นอืมค่ะเออ มาแขวล้อจ้า เออนะมาแขววองเจอแต่คนแขววองว่ะอืมเออ <laughs> นะเออทำเป็นว่าแผนซ่อนแผนกูชด่าเบิ้งแผนมึงเด้อนะแล้วบ่ต้องมาบอกว่าที่เออกูเลิกแล้วกูไม่เอาแล้วเพราะพวกมึงออกมาพูดอย่างนี้พวกมึงไม่เข้าใจกูเออเออจะมาเอาพวกกูเป็นข้ออ้างเหรออืมนะมึงทำมึงก็ทำไปสิเออแต่พวกกูไม่ได้ร้องขอนะเออแต่ถ้ามึงไม่ทำจริงมึงไม่ทำอย่างนั้นจริงแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคือการพลาดพลั้งของมึงเอง อืม มึงอะยังไงก็เอาคืนเขาไม่ได้หรอกมึงน่ะแค่ปสองเขาระดับไหนเขาระดับวิชาชีพทนายความ มึงน่ะแค่ปสองอืมมึงพูดของมึงเอง มึงจะไปเอาอะไรเขาได้ อืม นะ เนี่ยมาบอกว่า เออ มันหาที่เกาะใช่ค่ะ อ่ากูก็ได้ยินอยู่คำหนึ่งว่า คนดูพวกมึงน่ะเยอะมาสันดิ อ่ามาอ่านกินคนเบิงกูอีกดิ <laughs> มาเกาะกูเหรอ <laughs> สิมาเกาะกูเหรออืมสวัสดีทั้งหนึ่งพันห้าสิบสามท่านค่ะอืมสิมาเกาะกูเหรอ แต่ว่าอัน ยอดติดตามกูตั้งแต่ออกมายอดติดตามกูก็ได้แสนแล้วก็ได้เยอะกว่าพวกมึงแล้วนะเออก็เอาไปทำไมเออยอดติดตามมันก็แสนคือกันนั่นล่ะคันยังบ่ทันได้ฮอดล้านก็บ่ได้โล่ทองดอกเด้อดอกเด้อบังหามเด้อเออคันว่าแสนสองแสนสามแสนสี่แสนก็ได้โล่เงินซ้ำกันนั่นล่ะนะอืมนะสิเว้าจังซี่นะมึงสิได้สองแสนมึงก็ได้หลายกว่ากูแต่มึงก็ยังบ่ได้โล่ทองเออนะมึงมึงจะได้สามแสนสี่แสนเออกูได้แสนหนึ่งก็ระดับเดียวกันจ้าระดับหลักแสนคือกันนะอืม นะเออ มาว่ามาว่าโอ้ยเว้าหลายเว้าหลายเว้าหลายหลายหลายขนาดนี้มือนี่นะอืมอย่าให้กูได้ยินอีกนะว่ามึงพวกมึงพูดถึงกูอ้าวมึงมามึงมาพูดถึงกูกูต้องพูดถึงสิ มีอ่ะมีสิทธิ์อย่างมาห้ามกูอืมมีสิทธิ์อะไรมาห้ามพวกกู นะกูสิเว้าเลยเป็นอย่างเออแผนเยอะคือมิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎแม่นเลยแผนเยอะค่ะพี่เออคนครึ่งบกครึ่งนะ แผนซ่อนแผนอีกเด้ เออบ่แมนแค่หลายบ่แมนแค่หลายอันแค่นั้นเด้เออแผนซ่อนแผน <laughs> คิดเบิ่งเอา คนธรรมดานะเขาคิดแค่แผนเดียวเขาก็ยังยากอันนี้มันต้องระดับใดคะถึงคิดคำว่าแผนซ้อนแผนได้นะนะเออนะอืมกูทำเพื่อพวกมึงกูจะกูจะปิดปากมันไม่ให้มาพูดถึงพวกมึงไม่จำเป็นค่ะกูไม่ได้ร้องขอค่ะกูจัดการของกูเองได้ค่ะนะเออกูจัดการของกูเองได้บ่ต้องมาเสือกจ้าอืมนะ บ่ต้องมาเสือกเด้อกูสิบอกให้นะเอาชีวิตโตมึงหาให้มันหลอดก่อน นะเงินหลายห้องคืออึงนี่โอ้ยนะอืมไปว่าว่า คนอยู่ภาคใต้ก็จะกล้าฟ้องกูไหมไม่เห็นมีใครไม่เห็นมีใครกล้าฟ้องกูเลยเออนะอืมไม่เห็นมีใครกล้าเออนะ <laughs> พี่พากล้าฟ้องไหมว่าสันเด้มันว่าดิเออนะ มึ <laughs> งกระถาเบิ่งเอาเลยเออนะอืมอืมนะคันถ้าถ้า ถ้ามึงบอกมึงบอกว่าที่มึงพูดที่มึงอะไรเนี่ยมันเกิดจากการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาเหรอเออกูไม่ได้เว่าถึงมึงจักเทือเด้อกูไม่ได้เว่ากูไม่ได้เอ่ยชื่อนะจ๊ะเอออันนี้เรื่องนี้กูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเออกูพูดถึงบักหำเออพูด พูดกับ เอฟ ซี กูนะเออ ค่ะ ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ค่ะ <laughs> ทำหน้าอย่างมันจะมีแผนอะไรนอกจาก <laughs> แผนซ่อนแผนจ้ะว่าจักบอกเออแผนซ่อนแผนพุ่นเด้เออนะอืมไม่รู้เหรอว่ากูจะไปเออร้องเรียนกูจะไปเอาผิดที่สภาทนายความมันว่าไดเออนี่ที่กวนยอมยอมเขาดูกูแกล้งยอมเออแกล้งยอมเขาคนว่านะเออกูก็บอกแกล้งแกล้งบอกไปว่ากูไม่สู้กูไม่เอามันว่าได้เออนะ <laughs> เออ เออ เนาะไม่มีใครอยากเอ่ยถึงหรอกเพราะคนเก่งเก่งหลายจ้าพี่คนนี้ละนามวันนี้นะคะอืมเออ จ้า <laughs> อ่าโอเคนะรอไว้เลยมึงน่ะเออนะ